แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ข้าวผัด หมูต้มใส่ก๋วยเตี๋ยว บ่แม่นหมูหั่นดอกค่ะหมู <laughs> สับต้มสุกแล้วสับปกปก น้ำซุปเป็นหม้อ เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ ลองใส่หมูไปนำเนาะค่ะ คอยดูว่าจะออกมาหมูหรือจะวันนี้เนาะ ข้าวผัดสับปะรด บ่มีหมูหยองเด้อค่ะเด้อ <laughs> ใส่หมูแผ่นแทน เออ มาจ้ะพี่น้องเสร็จแล้ว หม้อน้ำซุปควนทวนๆอยู่พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน เส้นก็มีทั้งเส้นหน่อยเส้นเส้นมีเนาะ อ่าเอาเทอละนิดจึงได้เติมอีก เอาเส้นก็จนสิแห้ง มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า อันนี้ก็ข้าวผัด เอา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อขอใส่มือก่อน ผักนี่ก็บ่ได้บ่ได้อันนี้ดอกเสียมากินกับ สิมาเฮ็ดผักกินกับเลยเนาะน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูร้อนๆมาแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อ
บ่อยากหั่น ลาวๆขึ้นมาจากสวนฝนตกก็เลยบ่ได้
อ่าฟูอองลองแงงๆนะกา
อันนี้
โชโคเนาะค่ะเนาะแมวน้ำ เอาเอา
กระเทียมเจียว
มันหยังเนาะปลงโปงเปง อืม หมูกะเลยสิต้มเป็นตอนใหญ่ๆจั่งซี้เนาะต้มเอาน้ำแซ่บมัน
อันนี้ก็น้ำพริก พริกก๋วยเตี๋ยว
ต้มเอาน้ำนัวมัน เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยว
พริกก๋วยเตี๋ยวกับผัก
อันนี้ก็ ไว้
มาแต่ร้านมาแต่
กิน
น้ำส้ม
กินเป็นผักได้เนาะค่ะ
น้ำส้มเบิดมื้อนี้
พอหมูสุกแล้วก็สิได้เอามา
บ่ได้เฮ็ดพริกน้ำส้ม
หั่นใส่จานไว้ท่ากิน
แต่ก็พริกอัน พริกอันนี้กับพริกอัน ผัดเองเนาะค่ะเนาะ
กับบรรยากาศมื้อนี้ จั่งใดดอกครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เผ็ดหูดับตับไหม้เลย
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แดด เอ่อ ฝนบ่ตกมาก็หลายมื้อ แต่ว่ามื้อนี้มันหักจักจั่งใดเนาะ สิ
มาจ้าสิพาซิม บ่แม่นอันนี้ ก็ ฟักแมวเนาะค่ะเนาะบ่แม่นมะระเด้อค่ะเด้อบ่แม่นมะระขี้นก <laughs> บ่แม่นมะระคืออันนั้น อืม มาค่ะม่วนม่วน ยาวยาว มาค่ะเบิ่งหน้าเบิ่งหนวดกัน มากินนำกันแซ่บๆเนาะพี่น้อง ได้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามออนนี่เด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สิลงมือกินก่อนเดี๋ยวมันสิมุมมาม มันสิมีหลายเสียงหลายอันนี้มา เข้ากันเข้ากันกับบรรยากาศฝนตกรินมื้อนี้ อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมา ห่วย ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังแรงใจที่เขา มาหายมาหาเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลูกเต่ามาแล้ว วันนี้สวัสดีค่ะ